วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ทุกตัวเลขที่นำเสนอได้มาจากการคาดการณ์โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การลงทุนมีความเสี่ยง ห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย
ครับผมครับสวัสดี แฟนๆทางบ้านท่านผู้ชมทางบ้านนะครับเนาะ กลับมาพบมาพ้อกันหลังหวยออกนะพี่น้อง ครับผม ก็ขอแสดงความ ยินดีนะครับกับผู้ที่ โชคดีในงวดนี้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับ ผู้บ่ทัน ได้มีโชคหรือโชคบ่ทันดี ก็ เอาไว้ งวดต่อไปเนาะพี่น้องเอาไว้งวดหน้า ผู้ใดโชคบ่ทันได้เข้าข้างคือจัง กับผมนี่ล่ะคือจังแอดมินนี่ล่ะเนาะ โชคกับบ่ทันได้เข้าข้างเพราะปานใด <laughs> งวดนี้ก็บ่ถือกันเด้อพี่น้องเอ้ยจักสิว่าจังใดก็ว่ามันเก่งคักเก่งแน่อยู่ ก็บ่เข้าให้พาดไปออกอีหยัง เลขท้าย2ตัว23นะครับ เลขรางวัลที่1 046 750นะครับ046 750 2ตัวล่าง2ตัวท้าย เลขที่ออก23ครับผม สำหรับ ท่านผู้ชมทางบ้านก็ ท่านใดที่โชคดีก็ แสดงความยินดีด้วยนะครับ สำหรับ งวดนี้ไม่เป็นไร งวดหน้าเอาใหม่นะครับ แอดมินก็ โซก็บ่อยากเข้าข้างปานใดเนาะช่วงนี้เนาะ ก็ งวดที่แล้วก็บ่ถืกเด้อพี่น้อง บอกให้ แฟนๆทั้งบ้านอยู่ ถืกอยู่แต่ว่าตัวเจ้าของเองของกับผมเนี่ย ปัดไปซื้อผัดตัดออกเนาะพี่น้องเนาะตัดออก ผัดบ่ซื้อก็เลยบ่ถืกจ่อยงวดวังหันนะงวดก้อนนะ ครับ สำหรับงวดนี้ ก็บ่ถืออีกคือเก่า <laughs> ก็บ่ถืออีกคือเก่า จักว่าเป็นแนวไหน <laughs> จักว่าเป็นแนวใด สงสัย หวยนี่มันจะติดโควิดที่ใดเลยบ่เป็นไปตามเป้าตามแผนเนาะพี่น้องเนาะ สงสัยสิทาวัคซีนที่ใดบ่ น่าจะรอวัคซีนอยู่ก็เลยวัคซีนไม่เป็นไปตามแผนก็เลยหวยก็เลยไม่เป็นไปตามแผนหรือไง <laughs> แม่นบ่พี่น้อง โอ้ยบอกไปเนาะพี่น้องเนาะ อย่าไปเครียดมันเนาะพี่น้องเนาะ เครียดไปก็ ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ เราก็สู้กันต่อไปตั้งหน้าตั้งตา ทำงานกันต่อไป เก็บแรงสู้ต่อไป ในงวดหน้านะครับ ก็ สำหรับ แนวทางงวดต่อไปก็ จะนำมาเสนอให้ท่านผู้ชม อีกเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า ตอนนี้ก็ขอแสดงความ ดีใจกับท่านผู้ชมที่ถูกหวยก่อนนะครับ ก็คงจะมีหลายคนถูกเหมือนกันนะครับคงมีหลายคนถูกเหมือนกัน นะครับ สำหรับเลข23ก็ ไม่เข้าสูตรครับไม่เข้าสูตร ไม่เข้าตำรานะครับ23ไม่เข้าตำรา นะครับ แต่จะไปเข้า ตรง05นะครับ5005นะครับจะไปเข้าตำราตรง0550แต่ว่ามันเป็น ไอ เลขกำลังวันนะครับเป็นเลขกำลังวัน นะครับ แต่ทาง แอดมินก็ได้ จับอีกตำราหนึ่งก็เลยเอาอีกตำราเล่มหนึ่ง มาจับคู่ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ก็เลยพลาดไปงวดนี้นะครับ ก็อุตส่าห์ตั้งใจนะครับตั้งใจว่าจะได้ร้องดังๆสักหน่อยนะครับ หวังว่าจะได้ร้องดังๆกับแฟนๆทางบ้านซะหน่อยครับ ก็ชวดไปครับ ก็ชวดไป ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ เล่นหวยเล่นหุ้นก็มีขึ้นมีลงเหมือนกัน ช่วงขาขึ้นมันก็ขึ้น ซื้อตัวไหนมันก็ถูก มันอยากจะถูกมันนึกอยากจะถูกมันก็ถูก นึกอยากจะออกตัวที่เราซื้อมันก็ออก ก็งงเหมือนกัน ช่วงไหนขาลงก็ เก่งเท่าไหร่ก็ไม่อยากจะเข้านะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดาหุ้นก็เหมือนกัน นะครับมีขึ้นมีลง เหมือนกันนะครับเหมือนกัน อย่าไปเครียดมันนะพี่น้องอย่าไปเครียดมัน ชีวิตเราก็ต้องเดินต่อไป นะครับ งวดนี้ไม่ได้งวดหน้าเอาใหม่นะครับงวดนี้ไม่ได้งวดหน้าเอาใหม่ โอกาส มีตลอดนะครับสำหรับ การซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ตราบใด ที่รัฐบาล ยังออกสลากกินแบ่งมาให้ท่านผู้ชมให้พี่น้องทางบ้านได้ซื้อกันนะครับ เราก็ยังมีโอกาสแก้ตัว มีโอกาสแก้มือใหม่กันทุกครั้งนะครับ1 เดือนมี2 ครั้งนะครับ1 เดือนมี2 ครั้ง ไม่แน่นะครับ งวดหน้าอาจจะมีเฮก็ได้ <laughs> อาจจะได้เฮดังๆก็ได้นะครับ เนาะพี่น้องเนาะ ครับ สำหรับแนวทางก็ เดี๋ยวผมจะให้ แนวทางท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ไปดูนะครับไปพิจารณากันก่อนนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการ ซื้อสลาก กินแบ่งงวดต่อไปมาเก็บไว้นะครับ พรุ่งนี้ก็ยังไม่มีสลากมาวางขายนะครับแต่ว่าให้ตัวเลขให้แนวทางท่านผู้ชมไป พิจารณากันก่อนนะครับพิจารณากันก่อน หากว่าท่านผู้ชมชอบ ก็ค่อย ซื้อหามาเก็บไว้นะครับ ก่อนที่เราจะซื้อหาไม่ทันนะครับ เดี๋ยวคนอื่นเอาไปก็จะเสียใจอีกนะครับ เผื่อ สลากใบนั้นฟลุกถูกรางวัลที่1ขึ้นมาก็จะเสียใจกันนะครับ หรืออย่างน้อยถูกรางวัลเลขท้าย2ตัวก็ยังดีนะครับ ก็ยังดีนะครับ นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูแนวทางกัน นะครับว่ามี ตัวเลขมี สมการตัวไหนบ้างนะครับ ท่านผู้ชมก็อย่าเพิ่งยืนงงนะครับอย่าเพิ่งงงนะครับ ในตัวเลขว่า มันจะ ออกไปแนวทางไหนนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูแนวทางนะครับแนวทางกัน นะครับ สำหรับแนวทางที่จะให้ไปก็ มีไม่เยอะครับมีไม่เยอะก็แค่3ตัวเต็มที่4ตัวนะครับผมจะให้ไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูแนวทางว่ามีตัวไหนกันบ้างนะครับ ไปดูแนวทางกันได้เลยครับ ว่าสิมีแนวทางตัวเลขสมการตัวใดแน่นะพี่น้องเด้อ อย่าเฝ้ายืนงงในดงตัวเลขเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมจะให้แนวทางไปก่อน กระดาษก็ หมดแห้งหมดแห้งบางคน <laughs> เหลืออยู่เครื่องกิ้วเขาหมดพี่น้องเอ้ย แนวทางเด้อพี่น้อง เห็นบ่เนาะ แนวทาง งวด วันที่ โอ้ย ตัวหนังสือก็ได้ 1 กันยา 64 นะครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็สิมี 2 4 28 แล้วก็ 48 25 1 2 3 4 2 มีอยู่สี่ตัวเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> แนวทางเด้อพี่น้อง แนวทาง งวดต่อไป งวดวันที่ 1 ผมสิปล่อยให้พี่น้องไปก่อน เพื่อที่สิไปจัดซื้อจัดหาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับตัวติงกะ ตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเน้น ที่เน้นให้สองตัวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คันมักกะพิจารณาเบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ กะผมก็ได้ให้แนวทางพี่น้องไปซะก่อน สองตัวนะครับ เน้นล่างสองตัวท้ายเด้อพี่น้องเด้อ ล่างเด้อพี่น้องเด้อ สองตัวท้ายนะครับ มี 24 28 48 แล้วก็ 25 เด้อพี่น้องเด้อ ก็พี่น้องก็พิจารณาเบิ่งเอานะครับ ก็คันมัก 28 นำก็เอา 28 นำนะพี่น้องเด้อ ต้นเอามัก 25 ก็เน้น 25 คันมัก 24 ก็เน้น 24 มัก 48 ก็เน้น 48 เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ผมก็จะให้ จริงๆ จริงๆ เน้นสามตัวนี่แหละพี่น้อง อ่ะ เน้นสามตัวแหละวะ ตัวนี้เป็นตัวรองไปซะ เพิ่มตัวหนึ่ง ตัวรองเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าสามตัวนี่ ผมให้เน้นเด้อ นะครับ เน้น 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 พี่น้องกับพิจารณาเบิ่งนะครับ คันมักก็ไปเลือกซื้อเลือกหาสลากไว้เด้อพี่น้องเด้อ ตัวเน้นก็ 24 28 กับ 48 นะครับ ส่วนสองตัว 25 29 ก็เป็นตัวรองไปเนาะพี่น้องเนาะ ผมสิปล่อยก่อนนะครับ เดี๋ยวสิหาว่าผมไปคัดลอก หรือไปลอกเลียนแบบผู้ใดมาเนาะพี่น้องเนาะ ผมปล่อยก่อนให้พี่น้องเป็นแนวทางไว้เนาะพี่น้องเนาะ ก็จังใดก็ถูกผิดบ่ว่ากันเด้อพี่น้องเนาะ แค่แนวทางเนาะ ถูกผิดบ่ว่ากัน ก็งวดว่างหัน งวด 16 สิงหาก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมทางบ้านเด้อพี่น้องเด้อ ก็เลขก็พลาดไปเนาะพี่น้อง ผมก็บ่ถือกัน <laughs> ผมก็บ่ถือกัน ก็ขออนุญาตขอโทษแฟนคลับ FC ทุกคนด้วยนะครับ งวดนี้เอาไหมพี่น้อง ก็พิจารณากันเบิ่งเอา ปล่อยก่อนหมู่เลย ต้นงวดเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็พิจารณากันเบิ่งเอาครับ สำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็ขออนุญาตกดคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานอุรัสยา Variety เด้อพี่น้องเนาะ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ หรือบ่เหนือบ่ากว่าแรงก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ ใต้คลิปวิดีโอนะครับ เพื่อทางทีมงานที่ได้นำข้อคิดเห็นของพ่อแม่พี่น้องไปแก้ไขปรับปรุงกันต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้เพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ